ปิดท้ายกันที่คู่ดึกของค่ำคืนวันเสาร์ครับสเปอร์กับแมนยูนะครับ อันดับใกล้เคียงกันมากครับคู่นี้หกเจอเจ็ดครับ แม่ จะเอายังไงดีนะครับลูกทีมของนาโอเล่เกมนี้ก็ต้องบอกว่าหนักอีกแล้วครับบุกไปเยือนสเปอร์ไม่ใช่งานง่ายอย่างแน่นอนนะครับไปว่าด้วยเรื่องของสถิติกันสักนิดหนึ่งครับ วันนี้เจอกันล่าสุดครับผลปรากฏว่าเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่สามารถบุกไปเอาชนะได้สามประตูต่อหนึ่งครับแต่ก่อนหน้านั้นเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดสเปอร์ก็บุกไปถล่มแมนยูได้เช่นเดียวกันครับหกประตูต่อหนึ่งครับภาพรวมในช่วงหลังที่ผ่านมาผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนั่นเองนะครับ ส่วนผลงานล่าสุดของสเปอร์ครับบอลถ้วยคาราบาวครับพวกเขาบุกชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ นะครับแต่ในเกมลีกไม่ค่อยดีนะครับบุกไปแพ้เวสต์แฮม หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับ ถือว่าไม่ค่อยดีนะสเปอร์ ยังคงขึ้นขึ้นลงลงนะครับฟอร์มยังไม่คงเส้นคงวาสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเล่นเกมลีกนัดล่าสุดก็คือเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลในเกมแดงเดือดครับศูนย์ประตูต่อห้านะครับ มองภาพรวมครับห้าเกมหลังในลีกชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับชนะเวสต์แฮมนะครับแล้วก็แพ้แอสตันวิลล่าเสมอเอเวอร์ตัน แพ้เลสเตอร์ซิตี้แล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลพูดง่ายคือห้าเกมหลังเก็บได้เพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นนะครับ เช็คความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักนิดหนึ่งครับสมาชิกครับตัวเจ็บของฝั่งเริ่มจากเจ้าถิ่นก่อนสเปอร์นะครับสเปอร์ตัวเจ็บมีเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับนั่นคือทางด้านของไลอันซักซิยงนะครับ แล้วก็ทางด้านของไบรอันกิลต้องรอเช็คฟิตแต่คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีอยู่ตัวเดียวเลยครับที่ไม่ได้ลงแน่ๆในเกมนี้ก็คือในรายของพอล บ็อกบานะครับอองโตนี่มักซิยาลอามัดดิโลลาเฟลวาราน นะครับต้องรอเช็คฟิตนั่นเองนะครับ ไปคาดการณ์เศษผู้เล่นตัวจริงกันสักนิดหนึ่งครับมาในระบบเดียวกันเลยนะครับทั้งสองทีมนะครับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเริ่มจากเจ้าถิ่นกันก่อนครับสเปอร์ผู้รักษาประตูประกอบด้วยโยริสนะครับ แบ็คขวาเป็นทางด้านของเอเมอร์สันนะครับแบ็คซ้ายเลกิลอนนะครับคู่กลางเป็นเอริกไดเยอร์จับคู่กับทางด้านของโรเมโรนะครับ เอ่อกลางตัวรับสองตัววันนี้จะใช้ทางด้านของฮอยเบียกกับทางด้านของสคริปนะครับซึ่งผมขออธิบายความนิดหนึ่งนะตรงนี้ มันจะเป็นเกมที่ต้องบอกว่าสู้กันระหว่างแดนกลางต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ นะเราต้องมาดูกันว่าเฮ้ยแดนกลางของใครมันจะดีกว่าในเกมนี้นะครับ ส่วนกลางลูกสามตัวของสเปอร์ครับซ้ายเป็นซอนฮมินนะครับขวาเป็นลูคัสมูล่านะครับตรงกลางเป็นแอมดอมเบเล่นะครับและหน้าเป้าแฮร์รี่เคนนั่นเองนะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกว่า เฮ้ยมันรู้สึกแปลกๆอยู่พอสมควรนะครับทางฮูสกอร์จัดตัวมาแบบนี้นะครับ เอ่อผู้รักษาประตูดาวิดเดเคอาร์นะครับแบ็คขวาวานบิชาก้าแบ็คซ้ายลุคชอครับคู่เซนเตอร์ตัวกลางแม็กควายจับคู่กับทางของวาราน เลยเหรอเอออันนี้ต้องไปติดตามข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่กลางครับ ทางฮูสกอร์บอกว่าน่าจะใช้ทางด้านของเนมยามาติดจับคู่กับเฟสนะครับ กลางสามตัวครับด้านซ้ายเป็นแรดฟอร์ดครับด้านขวาแอนสันคาวานี่ นะครับ ตรงกลางเป็นบูโน่เฟรนเดสและหน้าเป้าคริสเตียโนโรนัลโด ถ้าจัดแบบนี้จริงก็ แปลกๆนะรู้สึกแปลกๆนิดๆนะครับ เออมาวิเคราะห์กันสักนิดหนึ่งนะครับ คือการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับเป็นช่วงเวลาที่กราฟไม่นิ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับไม่นิ่งด้วยกันทั้งสองทีม แต่ถ้าเราจะเปรียบเทียบขุมกำลังแล้วฟอร์มล่าสุดเองก็ดีนะครับ ผมเชื่อว่าเกมนี้สเปอร์ มีคะแนนอย่างแน่นอนนะครับและผมเชื่อว่าสเปอร์ไม่แพ้คาบ้านนะครับ ด้วยความที่ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองช่วงนี้มรสุมเข้าทีมเยอะจริงๆนะครับและเรื่องขวัญกำลังใจนี่นะครับสำคัญมากๆตอนนี้พวกเขาไม่มีเลยนะครับ เอ่อถามว่าสกอร์ของคู่นี้จะจบยังไงนะครับผม เริ่มเลือกไปทางสเปอร์ด้วยนะผมมองว่าสเปอร์น่าจะเรียกว่าเบียดชนะแมนยู หนึ่งศูนย์ นะครับ สำหรับวัยรุ่นดูไบถูกใจก็ใส่เลยนะครับแฮนดิแคปที่เปิดมายกให้แมนยูทีมเยือนนะครับเป็นฝ่ายบุกมาต่อด้วยราคาปอปอ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่า ไม่น่าจะไหว เชียร์เจ้าถิ่นสเปอร์ดีกว่าช่วงหลังสเปอร์ดีขึ้นนะครับเกมรับเสียประตูน้อยลง อันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะคู่กลางดีขึ้นนะครับ โอลิเวอร์สกิปจับคู่กับทางของปีแอร์ฮอยเบียกนะครับซึ่งถ้าเรามอง คู่กลางของแมนยู ก็จะสู้ยากเหมือนเดิมนะผมมองแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่าเชียร์สเปอร์ดีกว่านะครับมีสิทธิ์ที่จะเก็บสามคะแนนในบ้านได้เลยครับเชียร์สเปอร์นะครับ